กระดูกข้อมือหักพบได้บ่อยมากในห้องฉุกเฉิน ผมว่าถ้าใครทำงานห้องฉุกเฉินต้องเจอเคสแบบนี้แน่นอนครับ ลักษณะการหักเนี่ยกู้ชีพก็ต้องทราบด้วยนะครับ คนไข้จะมาด้วยอาการแขนแบบนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น การเล่นฟุตบอลน่ะผมเจอบ่อย เล่นฟุตบอลแล้วก็ล้มอ่ะมือยันพื้นอ่ะมือมันซ้นนะครับ ยันพื้นกับสนามฟุตบอล ปรากฏว่าข้อมือยู่แบบนี้เลยครับ เขาบอกว่าลักษณะการยู่ของข้อมือเนี่ยดูเหมือนกับส้อม ส้อมภาษาอังกฤษก็เรียกว่า dinner fork fork คือส้อมอะครับ dinner fork deformity deformity คือการที่มันหักผิดรูปร่างคำว่า d คือผิดรูปร่างคำว่า form ก็คือรูปร่างอะ deformity ลักษณะเหมือนไหมครับ ตรงส่วนปลายนิ้วเนี่ยเหมือนกับส้อมนะแล้วตรงข้อมือเหมือนกับตรงด้ามของส้อมที่มันโค้งเนี้ย อันนี้คือ dinner fork deformity การหักแบบนี้เขาเรียกว่า distal end radius fracture หรือเรียกว่า Colles fracture ถ้าเห็นแบบนี้เป็นกู้ชีพก็ดามกระดูกก่อนเลยครับ ไม่ต้องไปดึงนะครับ ไม่ต้องไปดึงให้กระดูกมันตรง เราก็ดามกระดูกด้วยไม้ดามนี่แหละครับ แล้วก็พันผ้าเพื่อให้ป้องกันไม่ให้มันขยับเขยื้อนมากขึ้น จะเห็นว่ากระดูกตรงข้อมือครับ กระดูกเนี้ยกระดูกชิ้นนี้เขาเรียกว่า radius มันหักก๊อกนะครับ ก็ทำให้ลักษณะมือส่วนปลายมันกระเดิดลักษณะเหมือนกับส้อม ถ้าเราเอ็กซเรย์ด้านข้างก็จะเห็นแบบนี้ครับ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าส้อมมันจะมากแค่ไหนอะลักษณะที่เหมือนส้อมอะถ้ามันหักแล้วส่วนของมือมันกระเดิดมากครับ มันก็จะเห็นลักษณะเหมือนส้อมเยอะ แต่ถ้าหักแล้วมันไม่ได้เคลื่อนอะไรมาก มันก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แต่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Colles fracture ลักษณะอย่างเงี้ยก็คือเอามือยันพื้นนะครับ เหมือนที่ว่าเล่นฟุตบอลเนี่ยมือยันปุ๊บส่วนของมือเนี่ยกระแทกแรงจากพื้นมันทะลุขึ้นไปครับ ก็ทำให้กระดูกส่วนตรงนี้กระดูกที่เรียกว่า radius เนี่ยกระดูกข้อมือชื่อว่า radius มันรับแรงไม่ไหวครับ มันก็หักแก๊ก ลักษณะก็จะเป็นรอยเส้นๆแบบนี้มันยู่ด้วยครับ คือการหักเนี่ยต้องมีความยู่นะ มันยู่ลงด้วยครับ แล้วมันก็มีการกระเดิดไป การรักษาครับในเบื้องต้นเนี่ยเราก็ประคบเย็นนะ ดามกระดูก แล้วก็เอ็กซเรย์ให้เรียบร้อย มาถึงถ้าไม่มีแผลเปิดอะไรเนี่ยคุณหมอก็อาจจะทำการดึงกระดูกในห้องฉุกเฉินนี่แหละ แต่ถ้ามันเป็นแผลเปิดกระดูกหักมากเนี่ยคุณหมอกระดูกก็อาจจะพิจารณาผ่าตัด แต่ส่วนใหญ่ถ้าไม่มากก็จะทำการดึงกระดูกในห้องฉุกเฉินนี่แหละครับ การดึงเนี่ยอันแรกเนี่ยต้องรู้จักอุปกรณ์ที่เขาเรียกว่า Chinese finger คำว่า Chinese ก็หมายถึงจีนนะครับ finger ก็นิ้วอ่ะลักษณะอุปกรณ์เนี่ยมันเอาไว้ถ่วง มันก็จะเป็นตะข่ายที่เอานิ้วเข้าไปสวมถามว่ามันมีประโยชน์อะไร ประโยชน์ในการดึงนะครับ ถ่วงน้ำหนักไงเราก็เอานิ้วคนไข้ห้อยไว้กับตัวที่แขวนเนี่ยหรือว่า Chinese finger สวมปลอกนิ้วเข้าไป ปกติแล้วเนี่ยเทคนิคการสวมเนี่ยเราก็อาจจะเอาผ้าก๊อซพันสักนิดนึงนะครับ เพราะตรงลวดมันเจ็บอะครับ คือถ้าลวดโดนนิ้วโดยตรงก็อาจจะรู้สึกเจ็บ เราอาจจะเอาผ้าก๊อซพันนิ้วไว้สักเล็กน้อยนะ แล้วก็ถ่วงน้ำหนัก น้ำหนักประมาณสักห้ากิโล บางคนก็ใช้ขวดน้ำเกลือนะ น้ำเกลือก็หนึ่งขวดก็ หนึ่งพัน ซีซี ก็เท่ากับหนึ่งกิโล อาจจะใช้น้ำเกลือห้าขวด หรือว่าเราก็หาที่ห้องฉุกเฉินส่วนใหญ่ก็จะมีครับ ก็เป็นลูกตุ้มถ่วงน้ำหนักที่กำหนดน้ำหนักได้เฉพาะ ถามว่าทำไมต้องถ่วง เมื่อกี้จำได้ไหม ผมย้อนรูปกลับมาให้ดู มันต้องมีการยู่ครับ เพราะว่าการที่มือ ซ้นอย่างเงี้ยมือกระแทกกับพื้นอ่ะมันมีแรงที่จะซ้นยู่อ่ะทำให้กระดูกเนี่ยหักหักไม่พอนะยังมีแรงกดยู่อีกครับคือถ้าถ้าเราไม่ดึงถ่วงน้ำหนักเนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะทำให้กระดูกมันกลับมาอยู่ในแนวเดิมได้ไงคือจะดึงดัดไปเลยมันทำยากครับเราก็ต้องมีการถ่วงน้ำหนักสักพักหนึ่งคือถ้าจะไม่ถ่วงเนี่ยจะเอามือของหมอจับบนจับล่างแล้วก็ดึงแหกให้มันยืดเนี่ยแรงเราคงไม่มีพอครับเราก็เลยใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่าน้ำหนักถ่วงนะอันแรกนักเรียนพยาบาลก็ต้องรู้จักอุปกรณ์นี้เขาเรียกว่า Chinese finger แล้วก็ใช้เพื่อในการถ่วงนะครับเหตุผลก็เพราะว่าการหักของกระดูก Colles fracture เนี่ยมันมีการยู่ด้วยจะมีการดันกระดูกให้เข้าที่นะแต่ว่ามันเจ็บปวดมากนะก็อาจจะมีการฉีดยาชาเขาเรียกว่า hematoma block คำว่า hematoma หมายถึงก้อนเลือดบล็อกก็หมายถึงการฉีดยาชาเข้าไปไปบล็อกตำแหน่งนั้นนะครับก็คืออาจจะมีการใช้เข็มฉีดยาเนี่ยเจาะเข้าไปตรงนี้ครับแทงเข้าไปแล้วก็ดูดออกมาว่าให้ได้เลือดนะครับก็แปลว่าอ๋อมันก็น่าจะเข้าไปอยู่ในส่วนของที่มีห้อเลือดอยู่จากนั้นก็ฉีดยาชาไปเพื่อให้เกิดอาการชาบริเวณนี้จะได้ดันกระดูกได้ดีดันกระดูกครับเขาก็จะมีการดันให้มันหักมากขึ้นก่อนนะเพราะว่ามันมีการสบการเกยกันนะครับจากนั้นก็ค่อยดันปุ๊บเอานิ้วโป้งสองนิ้วโป้งอ่ะดันให้มันเข้าไปอยู่ในร่องของมันนะครับแล้วก็ดึงให้มันตึงขึ้นจากนั้นเนี่ยก็ไปเอ็กซเรย์ภายหลังว่าหลังจากที่คุณหมอได้ดึงกระดูกเข้าไปเนี่ยมันอยู่ในแนวที่เหมาะสมหรือเปล่าถ้าหากว่าเราทำได้ดีนะดึงกระดูกให้อยู่ในแนวที่ดีครับกระดูกตรง radius เนี่ยก็ทำให้แขนคนไข้เหมือนเดิมเนี่ยแต่ถ้าเราดึงได้ไม่ดีแขนก็จะโก่งครับมือโก่งข้อมือโก่งเวลาที่เขาก็อาจจะทำงานหนักๆไม่ค่อยได้หรือว่ามีอาการปวดเรื้อรังเป็นต้นเราก็ต้องไปเอ็กซเรย์ซ้ำนะครับไหล่หลุดนะครับไหล่หลุดเนี่ยผมว่าหลายท่านคงมีประสบการณ์การดึงไหล่ไหล่หลุดเราดูภาพเอ็กซเรย์ยังไงก็จะมาด้วยผู้ชายที่ปวดหัวไหล่อย่างเช่นว่ายน้ำก็มีนะยกแขนขึ้นสูงมากมันก็หลุดไปเองหรือว่าเขามีอาจจะมีประวัติเรื่องของไหล่หลุดอยู่แล้วบางคนเส้นเอ็นตรงหัวไหล่มันหย่อนนะครับนิดเดียวอ่ะแค่สะบัดมือเอื้อมข้างหลังอ่ะเหมือนจะติดตะขอเสื้อข้างหลังก็ไหล่หลุดเกิดขึ้นได้เหมือนกันตรวจร่างกายจะเห็นว่าเนี่ยเราจะเห็นปุ่มกระดูกนะชัดเจนเลยตรงนี้คือส่วนของไหปลาร้าครับคือปกติแล้วเนี่ยไหปลาร้าเนี่ยส่วนนี้มันจะไม่ค่อยเห็นหรอกครับเพราะว่าไหล่มีกล้ามเนื้อไงกล้ามเนื้อชื่อว่าเดลตอยกล้ามเนื้อมันจะดูนูนถ้าเกิดว่าวาดรูปการ์ตูนนะครับถ้าเราเป็นนักวาดการ์ตูนเนี่ยมันก็จะมีหวำหนึ่งเป็นหวำของไหปลาร้าจากนั้นเนี่ยเราก็จะวาดหวำอีกหวำหนึ่งเป็นของหัวไหล่หัวไหล่คนเรามีกล้ามเนื้อไงกล้ามเนื้อเดลตอยกล้ามเนื้อไหล่แต่เคสแบบนี้ครับถ้าเราตรวจคนไข้เราเห็นเลยว่าไหล่มันบุ๋มลงไปเลยครับคือไหปลาร้ามันดูนูนขึ้นมาแล้วก็ตรงไหล่เนื้อไหล่มันหว่ำเข้าไปข้างในสาเหตุที่เนื้อไหล่มันหว่ำเข้าไปข้างในก็เพราะว่า กระดูกต้นแขนนะกระดูกหัวไหล่มันหลุดนะครับดังนั้นก็เลยเห็นลักษณะแบบนี้บางคนเขาบอกว่ามันเหมือนไม้บรรทัดเลยครับคือถ้าเราเอาไม้บรรทัดไปวางเนี่ยคือมันแทบจะไหปลาร้ามันแทบจะเป็นแนวเดียวกับไม้บรรทัดเลยอันนี้ก็เป็นลักษณะหนึ่งนะครับเซเลเราก็จะเห็นว่ามันมีการหลุดออกมาองค์ประกอบของหัวไหล่เนี่ยกระดูกที่เห็นนะกระดูกชิ้นนี้เขาเรียกว่ากระดูก humerus หรือว่ากระดูกต้นแขนกระดูก humerus เนี่ยมันเป็นส่วนที่มันจะหลุดแหละครับ มันหลุดจากไหนอ่ะมันก็หลุดจากเบ้าอะครับ เบ้าก็คือเบ้าของสะบัก ส่วนข้างหลังที่เห็นตรงเนี้ยที่เหมือนหน้าวัวครับก็คือสะบัก สะบักเนี่ยจะมีเบ้าอยู่เบ้าหนึ่งเขาเรียกว่า glenoid เราเรียกภาษาแพทย์ว่า glenoid นะครับ glenoid คือเบ้าอะครับ ตรงหัวของกระดูก humerus เนี่ยมันจะมาประกบอยู่ตรงเบ้าเนี่ยทำให้เราสามารถที่จะยกแขนหมุนแขนได้ครับ และส่วนที่เหนือไปกว่าตรงสะบักเนี่ยตรงนี้ก็เรียกว่าไหปลาร้าครับ บริเวณองค์ประกอบเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เราจะดูว่าหัวไหล่มันหลุดหรือเปล่า อย่างดูเคสนี้เห็นไหมครับ เราเห็นเบ้าอ่ะ อันนี้คือสะบัก ปกติแล้วเราไม่ควรจะเห็นเบ้าของสะบักหรอกครับ เพราะว่ามันจะต้องมีเงาของกระดูกต้นแขนเนี่ยที่เข้ามาทับ ปรากฏว่าเคสเนี้ยมันหลุดนะครับ หัวไหล่มันหลุด ตรงนี้คือหัวกระดูกนะครับ หัวกระดูก humerus แล้วก็ตรงนี้ครับ เห็นไหมบริเวณนี้ก่อน ตรงนี้คือสะบักนะครับ นี่คือส่วนของสะบักที่เป็นเหมือนสามเหลี่ยมนะครับ เราเห็นตรงนี้ไหมครับ ที่เป็นกลมๆตรงนี้ อันนี้คือเบ้าครับ เบ้าของสะบักนี่เรียกว่า glenoid ปกติแล้วเนี่ยไอ้กลมๆเหมือนพระจันทร์นะครับ ก็คือหัวของกระดูกต้นแขนเนี่ย มันควรจะอยู่ในเบ้าอะครับ แต่ปรากฏว่ามันหลุดมาด้านหน้านะ หลุดมาข้างในนะครับ ก็เลยทำให้เราเห็นเบ้าชัดเจนขึ้น อันนี้ก็เรียกว่า shoulder dislocation คำว่า shoulder เนี่ยแปลว่าหัวไหล่ครับ แล้วก็ dislocate หมายถึงการเลื่อนนะ locate location หมายถึงตำแหน่ง dis ก็คือเลื่อนออกไป shoulder dislocation อันนี้คือการเลื่อนมาทางด้านด้านหน้านะครับ ถ้าหัวไหล่หลุดมาทางด้านหน้าเนี่ย เราจะเห็นว่าส่วนของหัวพระจันทร์เนี่ยกลมๆเนี่ยมันอยู่ข้างหน้า มันเข้ามาข้างในเป็นกระดูกสะโพกหัก ซึ่งห้องฉุกเฉินต้องรู้ครับ อันตรายมาก เพราะว่าในอุ้งเชิงกรานเนี่ยมีการเสียเลือดได้เยอะมาก ถ้าเราเห็นกระดูกอุ้งเชิงกรานแตกหรือกระดูกสะโพกแตกเนี่ย คนไข้อาจจะช็อกและเสียชีวิตในที่เกิดเหตุก็ได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่พยาบาลฉุกเฉินเนี่ยต้องรู้นะครับ จะพูดเรื่องของการดูเอ็กซเรย์แบบนี้ที่อันตรายมากเขาเรียกว่า Open Book มีศัพท์คำหนึ่ง Open Book คือการเปิดหนังสืออ่ะเขามองว่าสะโพกครับมันลักษณะมันแบะออก ตรงนี้ตรงหัวหน่าวมันแตก ก็เลยทำให้ส่วนของสะโพกด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ยมันแบะออกมา ลักษณะเหมือนเปิดหนังสืออ่ะ แล้วทีเนี้ยลองจินตนาการว่ามันไม่ได้มีแค่กระดูกนะครับ ข้างในเนี่ยมันจะมีกระเพาะปัสสาวะ มีมดลูก มีลำไส้ มีแขนงของเส้นเลือดมากมาย มีหลอดเลือดเยอะมากเลยครับ พอมันแตกเนี่ยครับ เลือดมันก็เลยออกเต็มไปหมด พอออกเต็มไปหมดเนี่ย ด้วยความที่สะโพกมันแบะครับ มันก็เลยไม่เกิดการห้ามเลือดไง ไม่เกิดการห้ามเลือดเกิดขึ้นเลือดก็เลยไหลได้เยอะมาก ทีเนี้ยถ้าเราเจอแบบนี้เราต้องทำการรัดสะโพกครับ มาดูองค์ประกอบ anatomy ครับ การวิพากษ์ตรงด้านหลังเนี่ยที่เหมือนกระเบนเหน็บเขาเรียกว่ากระดูก sacrum แล้วก็ส่วนปีกด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยปีกของกระดูกสะโพกนะครับเขาเรียกว่า ilium แล้วก็ส่วนด้านหน้าเนี่ยครับด้านหน้าหัวหน่าวเขาเรียกว่ากระดูกเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น pubis แล้วตรงกลางเนี่ยเขาเรียกว่า pubic symphysis คำว่า pubic ก็มาจาก pubis นะครับหัวหน่าว symphysis sym แปลว่าร่วมกันนะเราเป็นจุดที่มันเชื่อมกัน แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะมีข้างล่างเขาเรียกว่า ischium ischium คือตอนที่เรานั่งอะครับเวลาเรานั่งเนี่ยก้นเราจะติดกับเก้าอี้ส่วนที่แข็งๆของก้นที่ติดเก้าอี้ก็เรียกว่ากระดูก ischium อะครับแล้วก็ยังมีหัวของเบ้าที่เรียกว่า acetabulum ตรงกระดูกอุ้งเชิงกรานซึ่งจะต่อกับกระดูกต้นขา ตรงกระดูก sacrum กับกระดูก ilium เนี่ยกระเบนเหน็บข้างหลังเนี่ยมันมีรอยต่อตรงเนี้ยเขาเรียกว่า เอส ไอ joint หรือว่า sacroiliac joint ต้องจำชื่อนี้นะ เอส ไอ joint เพราะว่าถ้าเวลามันแตกอะครับเราจะดูว่า เอส ไอ joint ตรงนี้มันมีการแยกแค่ไหน เป็นการกระแทกเนี่ยอย่างเช่นโดนรถชนแล้วก็มีการกระแทกตรงหัวหน่าวอย่างแรง แรงกระแทกด้านหน้าเนี่ยทำให้ส่วนปีกของกระดูกสะโพกเนี่ยแตกออกเลยครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยกระเบนเหน็บถูกแยกออกมา ยังจำชื่อตรงนี้ได้ไหมครับ ตรงนี้เป็นช่องว่างที่เรียกว่า เอส ไอ joint sacroiliac joint เป็นข้อต่อของเขาครับ ปรากฏว่าแรงกระแทกเนี่ยทำให้ข้อต่อของ เอส ไอ อ่ะข้อต่อของกระเบนเหน็บกับปีกของกระดูกอุ้งเชิงกรานมันแตกจากกันเนี่ย แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยด้านหน้าเรียกว่า pubic symphysis หรือว่าจอยรอยเชื่อมของกระดูกหัวหน่าวมันแตกครับ ลักษณะนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ open book ครับ เหมือนการเปิดหนังสืออะแย่ไหม แย่มากครับ เพราะว่าจะมีการเสียเลือดอย่างมาก ถ้าเราเห็นเอ็กซเรย์แบบนี้ก็ต้องทำการรัดสะโพกนะ การแตกของสะโพกมีหลายแบบนะครับ แบบนี้ก็เป็นไปได้นะ การกระแทกที่ด้านหน้าทำให้ส่วนของ pubic rami มีการแตกเหมือนเป็นปีกผีเสื้อ เป็นสองข้างเรียกว่า bilateral pubic rami fracture ในภาพนี้คิดว่าน่าจะมีอวัยวะอะไรที่รับการบาดเจ็บครับ ถ้ามันแตกเป็นผีเสื้อเงี้ยไปข้างหลัง ก็อาจจะโดนกระเพาะปัสสาวะก็ได้ เพราะว่าข้างหลังเนี่ยมีกระเพาะปัสสาวะ องค์ประกอบพวกนี้มันทิ่มกระเพาะปัสสาวะทำให้มีกระเพาะปัสสาวะแตกได้ คนไข้ก็อาจจะมาด้วยปัสสาวะเป็นเลือดได้ อีกแบบหนึ่งอย่างนี้เขาเรียกว่า shearing force คำว่า shearing คือการถลายอ่ะเป็นเป็นแหว่งแหว่งเฉียงเฉียงเนี่ยครับยกตัวอย่างเช่นถ้าคนไข้ตกจากที่สูงตกตึกแล้วก็ขาขาข้างเนี้ยข้างซ้ายยันกับพื้นเนี่ยแรงจากเท้าข้างซ้ายที่โดนพื้นก่อนจะดันปึ้งเนี่ยทำให้สะโพกมีการยกขึ้นไปเลยครับมีการ shear หรือฉีกขาดเป็นแบบนี้ครับนี่ก็เรียกว่า shearing force ในสะโพกที่แตกเนี่ยมันไม่ได้มีแค่กระดูกนะครับ มันยังมีอวัยวะด้วยนะอวัยวะที่เห็นตรงนี้ก็คือกระเพาะปัสสาวะเนี่ยมีการฉีกขาดได้ จะเห็นไหมครับว่าตรงนี้ส่วนของกระดูก ตรงนี้เรียกว่า pubic rami กระดูกตรงนี้ครับมีการแตกเห็นรอยกระเดิด แล้วก็รอยที่หักเนี่ยมันทิ่มกระเพาะปัสสาวะ ในเบื้องต้นเราอาจจะเห็นว่าคนไข้มีปัสสาวะเป็นเลือดได้นะ มีเลือดออกจากอวัยวะเพศเป็นต้น ทีนี้เขามีการฉีดสารทึบรังสีครับ เอ็กซเรย์ธรรมดาเนี่ยก็จะมองไม่เห็นกระเพาะปัสสาวะชัดเจน เขาก็มีการใส่สายสวนปัสสาวะเข้าไป แล้วก็ฉีดสารทึบรังสีเข้าไปครับ ปรากฏว่าจะเห็นว่ามันรั่วครับ ปกติสารทึบรังสีก็จะอยู่ในกระเพาะปัสสาวะแหละ เพราะเราฉีดเข้าไปครับ ปรากฏว่ามันรั่วครับ ลักษณะเหมือนกับเปลวไฟอุ้งเชิงกรานแตกเนี่ยมีการเสียเลือดปริมาณมากไง เพราะว่าดูในรูปนี้เขาลองฉีดสารทึบรังสีเข้าไป จะเห็นว่าอุ้งเชิงกรานมีเส้นเลือดอยู่เยอะมากครับ เวลาที่กระดูกแตกเนี่ยมันจะไปทิ่มเส้นเลือดก็มี หรือว่าเลือดออกเนี่ยสะโพกมันแบก มันก็มีการห้ามเลือดไม่ได้เลยครับ เลือดก็จะออกมาก เลือดนี้สามารถที่จะออกในอุ้งเชิงกรานได้ถึง สี่พัน ซีซีนะ ก็คือช็อกตายได้เลยนะครับ หลักการเบื้องต้นเนี่ยก็ควรจะต้องทำการรัดสะโพก แต่จริงๆแล้วการรัดสะโพกมันต้องเกิดขึ้นแต่ที่เกิดเหตุนะครับ เพราะว่ากว่าจะคนไข้มาถึงห้องฉุกเฉินมาเอ็กซเรย์เนี่ยผ่านไปเกือบจะชั่วโมงกว่าแล้วครับ คนไข้ก็อาจจะตายไปแล้วจากการเสียเลือด ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นวิชากู้ชีพนอกโรงพยาบาลก็ต้องรู้เลยว่าถ้าคนไข้อุบัติเหตุรุนแรงเนี่ยที่เราคิดถึงนะครับว่ามีสะโพกแตกอย่างเช่น มีรอยฟกช้ำอย่างรูปนี้ที่ผมวาดเห็นไหมต้นขามีรอยฟกช้ำท้องมีรอยฟกช้ำถ้ามีการกระแทกแล้วที่มีรอยฟกช้ำที่ท้องเนี่ยเป็นไปได้ว่าสะโพกอาจจะแตกไปแล้วครับ เราสงสัยเนี่ยทำการรัดสะโพกเลย เพราะว่าถ้าปล่อยให้สะโพกมันแบะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยคนไข้ก็เสียเลือดอาจจะช็อกตายที่เกิดเหตุก็ได้ อย่างต่อมาเขาบอกว่าอาจจะเห็นลักษณะของเลือดที่อวัยวะเพศก็ได้ ผมว่าเลือดเห็นไหมครับเป็นสีแดงอยู่ตรงอวัยวะเพศ แต่ในทางปฏิบัติอ่ะเราคงยากอ่ะเราไปเจอคนไข้ที่เกิดเหตุ เราคงไม่ได้เปิดกางเกงคนไข้ดูว่ามีเขามีเลือดออกไหมอ่ะเอาเป็นว่าถ้าสงสัยอะครับว่าเห็นรอยฟกช้ำหรือว่าอุบัติเหตุนี้มันเป็นไปได้นะ อย่างเช่นประวัติว่าเดินแล้วรถเข้ามาชนตรงหัวหน่าวครับ มันก็เป็นไปได้ว่าสะโพกอาจจะแตกก็ทำการรัดสะโพกไปเลยครับ ในสมัยก่อนเขาบอกว่าให้ลองขยับดูก่อนตรวจร่างกายไงเอามือสองข้างไปจับตรงกระดูกสะโพกแล้วเราขย่มดูครับว่ามันแยกไหมถ้าขย่มแล้วมันกรอบแกรบกรอบแกรบเงี้ยมันดูแบบดูไม่เสถียรอ่ะเราก็ค่อยทำการรัดสะโพก แต่ปัจจุบันเราไม่แนะนำให้ทำเลยครับ เพราะว่าการที่ไปขยับเนี่ยแม้แต่หนึ่งครั้งเนี่ยอาจจะทำให้เลือดออกมากขึ้น อย่างที่กล่าวไปว่าสะโพกแตกเนี่ยเสียเลือดต้อง สี่พัน ซีซีนะครับ เราไปขยับอีกทีนึงอาจจะเสียเลือดไม่ได้อีกแล้วอ่ะคนไข้อาจจะช็อกตายได้ดังนั้นเนี่ยหลักการกู้ชีพพื้นฐานคือในที่เกิดเหตุเนี่ยรัดสะโพกไปเลยครับ วิธีการรัดสะโพกในสมัยดั้งเดิมก็ใช้ผ้ารัดนะครับ ก็เป็นผ้าเนี่ยสอดเข้าไปตรงตรงสะโพกนะครับ จริงๆเวลาวัดเนี่ยเราจะวัดตรงกระดูกต้นขานะ รัดเข้าไปอ่ะแล้วก็พันผ้าเอาตัวหนีบอ่ะหรือว่าแคลมหนีบเอาไว้ หลักการส่วนใหญ่บางคนอาจจะเข้าใจพลาดนะครับ เห็นไหมว่าตรงเนี้ยส่วนที่โค้งตรงเนี้ยครับด้านบนเนี่ยตรงเอวอ่ะด้านบนเขาเรียกว่า เอ เอส ไอ เอส ซึ่งเป็นขอบบนของกระดูกสะโพกเนี่ยลองจินตนาการในรูปนี้ถ้าเราเอาผ้าไปรัดตรงนี้ครับถามว่าสะโพกมันจะหุบเข้าไหมมันก็ไม่หรอกครับ เราต้องใช้ผ้ารัดบริเวณนี้ครับ เห็นในรูปที่ลูกศรที่ผมวาดไหมแถวๆนี้สะโพกมันถึงจะหุบเข้ามาได้ ดังนั้นเนี่ยเราจะไม่วัดตำแหน่งบนนะครับ ด้านบนเราก็ค้ำไว้แล้วลงมาข้างล่างจนกระทั่งค้ำได้หัวกระดูกต้นขาเนี่ยเราถึงจะเอาผ้าสอดแล้วก็รัด มันถึงจะทำให้สะโพกหุบเข้ามาได้ แล้วก็อย่าลืมรัดขาคนไข้ด้วยนะครับ บางบางครั้งเนี่ยมันมีการรัดสะโพกจริงอะแต่ว่าขาคนไข้ยังแบะอยู่เลยครับ คือถ้าขาสองข้างแบะออกเนี่ยสะโพกมันก็ยังเปิดอยู่ดีอะเราอาจต้องรัดขาคนไข้ด้วย ส่วนในอดีตที่ทำเป็นกระโปรงอะครับ เอาผ้าขวางเตียงมาทำเป็นเป็นผืนสี่เหลี่ยมอะครับ แล้วก็พันเหมือนใส่กระโปรงอะวิธีการนี้ก็ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าการที่รัดเป็นกระโปรงเนี่ยมันอาจจะแรงไม่มากพอที่จะทำให้สะโพกมันหุบเข้ามาได้ จริงๆแล้วมันก็มีอุปกรณ์เฉพาะครับที่ใช้รัดสะโพกซึ่งเขาก็แนะนำให้ใช้ แต่ว่าบางโรงพยาบาลก็อาจจะไม่มีนะ ถ้ามีก็ควรจะใช้นะครับ ควรจะหามาใช้ อุปกรณ์นี้ก็วัดตำแหน่งให้เหมาะสมอ่ะ ก็คือตำแหน่งของกระดูกหัวกระดูกต้นขานะครับ เราไม่เอาตรงเอวนะ สอดอุปกรณ์เข้าไปแล้วก็รัดแบบนี้ครับ รัดจนกระทั่งได้ยินเสียงแกรก มันก็จะแน่นทำให้สะโพกหุบเข้ามา ในรูปนี้ที่ผมว่าเนี่ยมีข้อผิดพลาดเล็กน้อยที่ควรปรับปรุงคือขาข้างนี้ยังแบะอยู่ เห็นขาข้างซ้ายไหมครับ ขาข้างซ้ายคนไข้ยังแบะอยู่เลยครับ การที่ขาข้างซ้ายแบะเนี่ยก็ทำให้สะโพกมันไม่ไม่หุบเข้ามา เลือดมันก็ยังยังไหลอยู่ในอุ้งเชิงกราน เราใช้อุปกรณ์ที่รัดสะโพกก็ดีอยู่แล้วครับ เราควรจะทำขาให้หุบเข้ามาโดยการรัดข้อเท้าด้วยนะครับ บางที่ผมเจอหลายครั้งเขาก็มีการประยุกต์ใช้อุปกรณ์นะ อันนี้เขาเรียกว่า เค อี ดี ครับ ในที่เกิดเหตุเราอาจจะไม่มีผ้าขวางเตียงไม่มีอะไรครับ เราก็ใช้อุปกรณ์นี้มารัดได้ ปกติอุปกรณ์นี้เขาเรียกว่า เค อี ดี อ่ะเป็นอุปกรณ์ไว้ดามกระดูกไขสันหลังเนี่ยอย่างเช่นคนไข้โดนรถชนในท่านั่งอ่ะนั่งติดคาซากรถปิกอัพเนี้ยเวลาเราย้ายเขาลงมาที่เปลมาที่กระดานบอร์ดเราก็ไม่แน่ใจว่าตอนที่เคลื่อนย้ายจะทำให้กระดูกไขสันหลังมันเคลื่อนหรือเปล่าระดับทรวงอกระดับเอวครับ เราก็ใช้อุปกรณ์เนี้ยเรียกว่า เค อี ดี เข้าไปดาม ซึ่งผมอาจจะมีโอกาสได้คุยในครั้งต่อไปนะ แต่ว่าก็มีหลายครั้งที่เอามาประยุกต์นะครับ ก็คือเนี่ยเอามารัดสะโพกแทน แล้วก็กลับด้านเอาครับ ปกติส่วนนี้มันควรจะเป็นด้านหัวนะครับ มันจะไปล็อกหัวคนไข้ แล้วก็คว่ำลงนะครับ แล้วก็ใช้อุปกรณ์นี้ วางแบบนี้ครับ ก็จะทำให้มีการรัดสะโพกได้พอดี ก็เป็นการประยุกต์ใช้ได้นะ ก็ยังไม่ได้มีตำราอะไรชัดเจนว่าให้ใช้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ถ้าไม่มีอุปกรณ์อะไรที่พอ บางครั้งก็เห็นการประยุกต์การใช้ เค ดี ในแบบนี้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นความเห็นของผู้เชี่ยวชาญมากกว่าครับ ไม่ได้มีตำราที่ระบุชัดเจน
ภาพนี้ดูออกไหมครับว่ามีอะไรหัก จริงๆแล้วภาพนี้เป็นเอ็กซเรย์ที่ดูยากมาก คนไข้มาด้วยอาการอุบัติเหตุกระแทกที่ข้อศอกครับ แล้วก็มีข้อศอกบวมมาก ขยับข้อศอกได้ลำบาก เราก็ส่งคนไข้ไปเอ็กซเรย์ตามปกตินี่แหละครับ เอ็กซเรย์ใบนี้เห็นอะไรไหมครับ ถามจริงก็คือแทบจะไม่เห็นว่ามีอะไรหักเลยครับ คือมันไม่ได้แบบว่ากระดูกหักชัดเจนอะไรอะครับ เคสนี้หลายครั้งเราก็อาจจะวินิจฉัยพลาดนะ ให้คนไข้กลับบ้าน เพราะเราดูไม่ออกว่ากระดูกหักหรือเปล่า เป็นเอ็กซเรย์ที่ต้องรู้ในห้องฉุกเฉินเลยครับ ผมเล่าให้ฟังคือถ้ารุ่นพี่จะสอนมาว่าถ้าเกิดว่ากระดูกแขนเนี่ยตรงข้อศอกเนี่ยหรือว่าข้อมือมีอาการปวดเจ็บเราเชื่ออาการเป็นหลัก ถ้ามันบวมมากและเอ็กซเรย์ไม่เห็นอะไรอ่ะ บางครั้งก็แนะนำให้ใส่เฝือกอ่อนไปก่อน แล้วก็นัดมาให้เจอคุณหมอกระดูกภายหลัง เป็นสิ่งที่เราต้องเน้นย้ำแล้วก็บอกคนไข้เสมอว่าในบางครั้งเนี่ยการเอ็กซเรย์ในครั้งแรกมันมองไม่เห็นนะครับ หรือบางทีมันเห็นแต่มันไม่ชัดนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ดามหรือไม่ทำอะไรเลยเนี่ยอาการปวดจะมากขึ้น หรือไม่ก็ กระดูกหักที่เรามองไม่เห็นมันอาจจะเคลื่อนหรือทำให้มีการบาดเจ็บที่มากขึ้น ดังนั้นสิ่งที่เน้นย้ำสำหรับแพทย์ใช้ทุนนะครับ หรือว่าพยาบาลชุมชนที่ดูแลคนไข้เนี่ยหรือว่าอยู่ตามคลินิกพยาบาลเนี่ยถ้าหากว่ามีแขนขาที่มันบวมผิดปกติครับ แนะนำว่าอาจจะต้องดามด้วยเฝือกอ่อนไปก่อน แล้วก็นัดมาดูเพื่อป้องกันความผิดพลาดนะครับ อย่างไรก็ตามวันนี้จะเน้นย้ำว่าให้ดูเรื่องเอ็กซเรย์ครับ เอ็กซเรย์ฉุกเฉินมันมีวิชาเฉพาะนะ ที่ดูว่าเคสแบบนี้มันวินิจฉัยยาก ดูยังไงไหมครับ มันมีคำหนึ่งที่ต้องรู้ตรงข้อศอกเขาเรียกว่า sail sign คำว่า sail หมายถึงเรือใบอ่ะ sign คืออาการอ่ะเป็นลักษณะที่เห็นเหมือนกับเรือใบ ดูรูปนี้เห็นอะไรไหม ดูไว้ก่อนนะครับ เห็นเส้นนี้ เส้นนี้คือรอยแตกของกระดูกครับ อันนี้คือตรงข้อศอกนะ เห็นว่ามีเส้นเนี้ยคือกระดูกมันร้าวนิดนึงอ่ะดูก็แทบจะไม่ออก มันก็มีหลักการที่ดูเป็นวิธีเบื้องต้นนะ อันนี้ครับเขาเรียกว่า sail sign เห็นตรงข้างหน้าไหมครับ คือกระดูกคนเราเนี่ย เวลาที่เราดูเอ็กซเรย์กระดูกหัก เราก็ไม่ได้มุ่งเน้นว่าจะดูแต่กระดูกอย่างเดียวนะ มันก็มีพยานแวดล้อมอย่างอื่นด้วย อย่างเช่นตรงเนื้อเยื่อที่มันบวมเนี่ย เวลาที่กระดูกหักหรือร้าวอ่ะ มันก็ย่อมมีเลือดออกแน่นอนนะครับ มันต้องมีเลือดออกในกระดูกในข้ออ่ะ มันก็ทำให้ข้อของกระดูกเนี่ยมันบวมขึ้นมา ตรงนี้ครับคือเนื้อเยื่อ เนื้อเยื่อภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า soft tissue คำว่า soft คืออ่อนนุ่ม tissue คือเนื้อเยื่อ soft tissue อ่ะ อันนี้พอเลือดออกปุ๊บเนี่ยมันทำให้ข้อมันบวม ก็เลยเห็นลักษณะของเนื้อเยื่อที่อยู่หน้าต่อข้อมันบวมอ่ะ ลักษณะเหมือนเรือใบอ่ะเขาเรียกว่า sail sign เนื้อเยื่อของข้อศอกที่เราต้องรู้จักก็จะมีด้านหน้าเนี่ยเขาเรียกว่า anterior fat pad anterior คือด้านหน้าครับ เห็นไหมมันดูบวมอ่ะเป็นกลุ่มของไขมันที่อยู่หน้าต่อข้อ ตรงข้อศอกมันบวม ด้านหน้า anterior fat pad ด้านหลังนะครับ หรือที่เรียกว่า posterior fat pad posterior คือด้านหลังอ่ะ fat คือกลุ่มของไขมันแผ่นคือเป็นแถบอะครับ มันก็ดูบวมด้วย อันเนี้ยให้บ่งบอกว่ามันน่าจะมีอะไรแน่เลย เคสเนี้ยถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปเนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะมองไม่เห็นนะว่ากระดูกตรงไหนมันหักหรือเปล่าเนี่ย แต่เราเห็นว่านี่ข้อศอกมันบวมอ่ะ แล้วก็เห็น fat pad หรือตรงข้างหน้าเนี่ย เนื้อเยื่อมันบวมเป็นรูปเหมือนกับเรือใบอ่ะ อันนี้ก็ให้สงสัยแล้วก็ใส่เฝือกอ่อนเลย แล้วก็นัดมาดูครับ หรือถ้าถ้ามีโอกาสก็ส่งพบคุณหมอกระดูกนะครับ แล้วกลไกมันคืออะไรอ่ะ อันนี้คือกระดูกครับ ผมว่ารูปกระดูกคนไข้ตรงข้อศอก กระดูกตรงนี้กระดูกต้นแขนมีชื่อว่า humerus แล้วก็นี่คือกระดูกปลายแขน ตรงปลายแขนจะมีกระดูกอยู่สองอันนะ ทำให้เราสามารถบิดข้อศอกบิดคว่ำหงายมือได้ คว่ำมือหงายมือได้ ก็เพราะว่าใช้สองกระดูกเนี้ย กระดูกแรกเนี่ยมีชื่อว่า radius กระดูกที่สองมีชื่อว่า ulna radius เป็นกระดูกที่มีหัวตรงนี้ครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า head of radius ตรงนี้เขาเรียกว่าส่วนคอของกระดูก neck of radius และนี่ก็คือส่วนก้านนะส่วนด้ามของกระดูก ตรงนี้อีกอันนึงเป็นกระดูกที่เรียกว่า ulna ulna ก็จะมีส่วนที่มาประกบกับ humerus เนี่ยทำให้เราสามารถพับงอข้อศอกได้ ตรงนี้เขาเรียกว่า olecranon ทีนี้ด้านหน้าของกระดูกเนี่ยมันก็จะมีข้อครับ กระดูกมันจะมีข้ออยู่นะ มีน้ำไขข้อ มีเส้นเอ็นที่มายึดข้อ ตรงนี้เวลาที่กระดูกตรงไหนมันแตกสักอย่างเนี่ย มันก็อาจจะมีเลือดเข้าไปขังอยู่ในข้อของเนื้อเยื่อกระดูกได้ เข้าไปขังในข้อเนี่ย ก็เลยทำให้ข้อมันบวม เห็นสีฟ้าที่ผมว่าไหมครับ ด้านหน้าเนี่ยคือกลุ่มของไขมันของเนื้อเยื่อที่อยู่หน้าข้อครับ ซึ่งถ้าไม่มีเลือดอะไรมันก็จะเป็นแบนๆราบๆเป็นแนวขนานกับกระดูกไป แต่ถ้ามันมีเลือดขังอ่ะมันก็จะนูนขึ้นมาเหมือนกับเรือใบ ดูรูปถัดมานะครับ เอ็กซเรย์เห็นไหม มันมีการห่อเลือดนะครับ คือตอนนี้แผ่นสีฟ้ามันควรจะแบนราบนะ แผ่นสีฟ้าก็เรียกว่า anterior fat pad มันควรจะแบนราบ แต่ปรากฏว่ามันมันนูนออกมาโป่งออกมา เพราะว่ามันมีเลือดอยู่ในข้อครับ ก็เลยทำให้มันนูนโป่งออกมาลักษณะเหมือนเรือใบ ด้านหลังก็ยังมีแผ่นด้วยนะครับ แผ่นด้านหลังเนี่ยเขาเรียกว่า posterior fat pad เป็นเนื้อเยื่อไขมันที่อยู่ด้านหลังเนี่ย ปรากฏว่าเมื่อมีการแตกของกระดูกสักที่นึงอ่ะมันก็ทำให้ข้อมันบวมด้วยเราก็เห็น posterior fat pad บางๆ แต่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ว่านี่ anterior เห็นชัดมากเลยลักษณะมันโป่ง เขาว่าโป่งเหมือนเรือใบ เขาก็เรียกว่าเป็น sail sign sail หมายถึงเรือใบอะครับ จะเห็นว่าในรูปนี้แทบจะมองไม่ออกว่ามีกระดูกอะไรหักเลยครับ แต่เราเห็นว่าเอ๊ะไขมันที่อยู่ตรงหน้าเนี่ย anterior fat pad มันบวมอะครับ ก็ให้สงสัยว่าน่าจะมีอะไรสักอย่างผิดปกติแน่เลย ไม่ว่าจะเป็นกระดูกหักหรือเส้นเอ็นขาดเป็นต้น ก็ให้ใส่เฝือกอ่อนนะครับ แล้วก็นัดเจอคุณหมอกระดูก หรือว่าให้ส่งพบคุณหมอกระดูกเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ห้องฉุกเฉินต้องรู้ครับครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า anterior fat pad นี่เป็นกระดูกต้นแขนนะเรียกว่า humerus ส่วนนี้เป็นกระดูกปลายแขนก็จะมี radius กับ olecranon แล้วก็เป็นส่วนของ olecranon เป็นส่วนของ ulna นะครับ ตัวนี้เห็นไหมมันจะมีเนื้อเยื่อที่อยู่ตรงข้อเป็นเส้นเอ็นเนื้อเยื่อ เวลาที่มีกระดูกอะไรหักสักอย่าง สมมติว่ากระดูกตรงนี้มันร้าวอะครับ เลือดมันก็ออกมาในข้อ มันก็เลยทำให้ตรงข้อมันบวมอะครับ บวมเป่งเลย ก็เลยทำให้ไขมันที่อยู่หน้าเนี่ย เส้นเอ็นที่อยู่ตรงหน้าหรือที่เรียกว่า anterior fat pad เนี่ย มันก็นูนโป่งขึ้นมา คือเลือดมันเข้าไปขังอะเวลาเอ็กซเรย์ก็เลยเห็นไงว่ามันนูนขึ้นมาเงี้ย ลักษณะเหมือนกับเรือเรือใบนะครับ เรือใบ ด้านหลังก็เห็นเหมือนกันนะ ด้านหลังก็มีเส้นเอ็นของข้อด้านหลังเรียกว่า posterior fat pad เวลาที่มีเลือดออกมันก็จะบวมอ่ะ เป่งเนี่ยก็เป็นเห็นเป็นสีดำๆเกิดขึ้นได้นี่มันก็ดูบวมไหมขอบเขตของมันบวม อันนี้สำคัญมากผมว่าส่วนตัวผมใช้บ่อยมากครับ เพราะว่าเอ็กซเรย์ข้อศอกบางทีไม่ชัดโดยเฉพาะเคสเด็กก็เหมือนกันนะครับ เด็กบางทีกระดูกเขาอ่อนน่ะเวลาที่มันร้าวมันหักมันก็จะมองไม่เห็นนะครับ ในวันแรกๆนะ การที่เราดูเรื่องของ anterior fat pad อ่ะหรือว่าเนื้อเยื่อของข้อมันบวมไหมอ่ะมันช่วยเราได้เยอะครับทำให้เราโอกาสพลาดก็จะน้อยลง ส่วนรูปนี้ปรากฏชัดว่ามีเงาดำๆของด้านหลังเนี่ย posterior fat pad มันบวมนะครับ อันนี้คือผิดปกติแน่นอน ดูด้านหน้านะ anterior fat pad มันโป่งนะครับ ด้านหน้าก็โป่ง แสดงว่ามีเลือดออกในข้อ ผมว่าว่าคงน่าจะมองภาพออกมากขึ้นนะครับ รูปนี้พอไปเอ็กซเรย์แขนแนวเฉียงๆครับ ก็จะเห็นว่านี่คือกระดูกที่เรียกว่า radius radius มีการแตกอะครับ แบบนี้ถ้าเอ็กซเรย์ธรรมดาเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นเลย ถ้าไปเฉียงก็จะเห็นว่ามันแตกออกมา แล้วก็รูปนี้ครับ ถ้าดูใกล้ๆถึงจะเห็นว่าตรงส่วนปลายของกระดูก humerus เนี่ยมีการแตกเล็กๆ ตรงนี้ ซึ่งก็มองไม่เห็นเด็กครับ บางทีดูยากครับ แต่ถ้าเราใช้หลักการของ anterior fat pad หรือเมื่อกี้หรือว่า posterior fat pad ช่วยเราได้เยอะเลยครับ เห็นว่าข้อมีการบวมอ่ะ แล้วก็ทำการใส่เฝือกอ่อนอย่างที่ว่าหรือปรึกษาคุณหมอกระดูกเลย นี่เป็นเด็กนะ เวลาที่เป็นเด็กเนี่ยเอ็กซเรย์กระดูกของเด็กมันจะเจริญไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ก็จะเห็นลักษณะเขาเรียกว่า epiphysis กระดูกเด็กยังเจริญไม่ไม่สมบูรณ์ยังโตได้อีก ก็เลยทำให้เราสงสัยว่าเส้นพวกนี้ครับเป็นเส้นของการเจริญพัฒนาการของเด็ก กระดูกของเด็กอะครับ หรือว่าเป็นเส้นที่มีรอยหักบางทีก็ดูยากอะไม่มั่นใจครับ อันเนี้ยจริงๆแล้วมีรอยหักตรงนี้นะ เป็นรอยร้าวรอยบิ่นนะครับ บางทีเราก็ไม่แน่ใจว่ารอยนี้มันเป็นรอยของกระดูกที่จะเจริญไหมอันไหนคือรอยหักแน่ๆ ประสบการณ์น้อยก็อาจจะวินิจฉัยพลาด แต่เราก็ใช้หลักการเดียวกันนะครับ ก็คือเนื้อเยื่อหรือว่าเส้นเอ็นที่อยู่ตรงข้อมันบวมเห็นไหมนี่คือข้อศอกนะ มันบวมเห็นไหมครับ บวมจะเป็นเซลล์เป็นรูปเรือใบอ่ะมันบวมมาก ข้างหลังก็เห็นนะ ข้างหน้าเขาเรียกว่าอะไรนะ เรียกว่า anterior fat pad มันบวมอ่ะ เป็นรูปเรือใบเลยครับ และข้างหลังเนี่ยเขาเรียกว่า posterior fat pad มันก็บวมด้วย แสดงว่าเคสนี้มันมีอะไรแน่ๆครับ คือกระดูกมันน่าจะหักหรือเปล่าบอกไม่ถูก เราก็ให้ทำการใส่เฝือกอ่อนไปก่อนก็ได้ แล้วก็นัดเจอคุณหมอกระดูกหรือว่าส่งให้คุณหมอกระดูกดูเลยนะครับ เห็นว่าอันนี้เราอาจจะมองพลาดนะ ดูแทบจะไม่ออกว่ามันหักเลยครับสำคัญมาก anterior fat pad ลักษณะถ้าบวมเรียกว่า sail sign คล้ายเรือใบ ส่วนด้านหลังเนี่ยถ้าเห็นผิดปกติเสมอ เรียกว่า posterior fat pad